สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณ โดยมีโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบ ในช่องของเก๋นี้นะคะ ยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าทำไมเก๋ไม่เรียงราศีเนาะจากมังกรไปสู่ธนูนะคะ จริงๆแล้วถ้าติดตามกันมาตั้งแต่ต้นเก๋ก็เรียงแบบนั้นละค่ะ แต่ว่ามีบางช่วงบางตอนอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะคะ กันความซ้ำซากจำเจนะ เพราะบางครั้งก็อยากจะเอาราศีท้ายขึ้นต้นก่อนบ้างนะคะ หรือบางครั้งเอาราศีกลางขึ้นต้นก่อนบ้าง เพื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ราศีท้ายหรือราศีกลางจะได้ไม่น้อยอกน้อยใจ จะได้มาดูของตัวเองเป็นอันดับแรกๆบ้างนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงก็จะเปลี่ยนกลับไปในรูปแบบเดิมค่ะ เอาละค่ะ ถ้าท่านอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะ ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ เก๋กราบขอบพระคุณมากนะคะ ในทุกๆคอมเมนต์ทุกการกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินมา ช่วงการดำเนินชีวิตของเราได้เดินมาสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าด้วยการพลังงานการเคลื่อนย้ายของดวงดาว ด้วยดวงดาวสุภเคราะห์ใหญ่ๆนะคะ การโยกย้ายดาวครั้งเดือนครั้งนี้เนี่ยก็ส่งผลดีให้กับชาวพฤษภ มากทีเดียวนะ ก็ต้องบอกว่าด้วยการย้ายจากของดาวพฤหัสนะคะ ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภะของชาวพฤษภไปแล้วนะ แล้วก็ยังไปโยกกับดาวอาทิตย์นะคะ พฤหัสกับอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ถือว่าภาพรวมยังส่งผลดีให้กับดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากทีเดียวนะ เขาเรียกว่าดวงชะตายังได้พลังงานของดาว ดาวดีๆ คุ้มกันดวงดาวอยู่นะคะ อาจจะมีบททดสอบบ้างระหว่างทาง ถือว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะ ทีนี้คุณยังมีอิทธิพลของดาวเสาร์อีกค่ะ ดาวเสาร์นะคะ โคจรได้ตำแหน่งเกษตรนะ แล้วก็ตีโกณลัคนาของคุณนะคะ แล้วก็มีราหูทับลัค ทีนี้เสาร์กับลัคเนี่ย เอ่อ ขอประทานโทษเสาร์กับราหูเขาเป็นคู่มิตรกันค่ะ ถือว่าโดยภาพรวมในเดือนธันวาคมนี้ ชาวพฤษภยังได้รับการเมตตาเกื้อหนุนอุปถัมภ์จากผู้คนนะคะ ถือว่าไปที่แห่งหนไหนยังเป็นที่ต้อนรับนะคะ หรือจะติดต่อเจรจาอะไรกับใคร โดยภาพรวมของเรื่องของการงาน ถือว่ายังส่งผลดีให้กับชาวพฤษภเป็นส่วนมากทีเดียวค่ะ แต่สำหรับท่านไหนบอกอ้าวชีวิตไม่ได้ทำงานอะไรต้องติดต่ออะไรกับใคร ทำงานทั่วไปเรียบๆ คือต้องบอกว่าช่วงนี้งานก็ยังถือว่าดำเนินกิจการหรืองานการที่ทำไปก็ยังเป็นส่งผลต่อยอดจากสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ แต่ว่าอาจจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ก็ยังเลงลัคนาพฤษภด้วย ทีนี้ แล้วก็เล็งกับราหู ทีนี้อาทิตย์กับราหูเขาเป็นคู่ขัดแย้งคู่ศัตรูกันค่ะ ดังนั้นช่วงจังหวะเวลาในเดือนธันวาคมนี้อยากให้ชาวพฤษภระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารเจรจาหน่อยนะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดกับคนใกล้ตัวนะคะ ต้องบอกบางครั้งสื่อสารผิดนะคะ เข้าใจความหมายต่างแบบว่าเข้าใจความหมายไม่เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งอะไรกันได้นะคะ เขาเรียกว่าบางทีพูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้ในช่วงเวลานี้ ดังนั้นเรารู้ดวงก่อนเพื่อระมัดระวังนะคะ แล้วก็เพื่ออุดรูรั่วนะคะ เราทราบดวงก่อนเรามีจุดบอดจุดรั่วตรงไหน เราจะได้ป้องกันตั้งรับได้อย่างดีนะคะ เมื่อเพื่อให้เพื่อให้ส่งผลเสียกับตัวเราน้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คุณจะพูดจะเจรจาอะไรกับใครบอกแล้วนะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดนะคะ บางครั้งพูดตรงไปอะไรทุกอย่างไปบางทีไม่ดี บางทีหรือว่าให้คิดก่อนพูด บางทีเราพูดแบบนี้ด้วยความหวังดีด้วยความจริง แต่อีกฝั่งหนึ่งไปตีความอีกแบบหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาเป็นประเด็นเป็นดราม่ากันได้ ดังนั้นช่วงนี้นะคะเลี่ยงเรื่องราวของอารมณ์ต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งค่ะ แล้วก็ระวังขัดแย้งนะคะกับหุ้นส่วน partner หุ้นส่วนนะคะด้วยก็ได้กับคนใกล้ๆตัวเนี่ยค่ะบางทีขัดแย้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ โดยเฉพาะที่มาจากเรื่องราวของการสื่อสารเรื่องราวของอารมณ์นะคะ ดังนั้นระวังหน่อย เพราะเดือนนี้ชาวพฤษภเองจะรู้สึกว่าตัวเองก็ยังมีบรรยากาศถึงความเจ้าอารมณ์นะคะขี้หงุดหงิด แล้วก็หัวร้อนง่าย ดังนั้นอะไรที่คุณเคยทนได้รับมือไหว ช่วงนี้เองรู้สึกแหมว่าต้องสั่งจิตบังคับจิตทีเดียวนะ ให้รับมือเหมือนว่าให้รับมือกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะเหมือนเหมือนจะมีบททดสอบในเรื่องราวอารมณ์เข้ามา ดังนั้นเดือนนี้ปล่อยวางเยอะๆนะคะอโหสิกรรมเยอะๆนะคะ แผ่เมตตาเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนช่วยคุณได้เหมือนกันนะ หรือถ้าตรงไหนจะมีแหล่งของเรื่องราวของความดราม่าอีโก้พยายามถอยห่างออกมานะ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ ก็อย่าไปยุ่งนะคะ จะดีที่สุดค่ะ ทีนี้ ภาพรวมของการงานบอกแล้วนะคะ ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีนะ ไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะคะ ต่อยอดจากสิ่งที่เป็นอยู่สำหรับท่านที่ทำการค้าการขายนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าภาพรวมยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าก็ให้ทำกับสิ่งที่มีอยู่ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งไปขยับขยายอะไรมากในช่วงเวลาในเดือนธันวาคมนี้นะ หรือจะไปลงทุนเพิ่มอะไรเนี่ย รอสักเข้าปีใหม่ไปก่อนจะดีที่สุดค่ะ คือให้ต่อยอดสิ่งที่มีตรงนี้ไปก่อนนะคะ ระวังเรื่องราวสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ ชาวพฤษภเรื่องราวเกี่ยวกับระบบความเครียดค่ะ ใครที่เป็นเกี่ยวกับความดันไมเกรน ช่วงนี้ระวังโรคกำเริบด้วยนะคะ แล้วก็ระวังสุขภาพร่างกายของคนที่คุณรักนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ทีนี้กลับมาสิ่งที่ดีสำหรับชาวพฤษภอีกด้านหนึ่งนะคะ คือเรื่องราวของการเงินค่ะ ถือว่าถามว่าดีไหมดีดีกว่าช่วงที่ผ่านมาพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ เดินเล็งลัคนาชาวพฤษภนะคะ แล้วก็มีดาวสุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสเนี่ยโยกหน้าดาวการเงินอยู่นะคะ ก็ยังส่งผลดีในเรื่องราวของการเงินนะคะ เรื่องราวของการเงินเดือนนี้ถือว่าเป็นสภาพคล่องนะคะ มีมาหาได้ใช้คล่องนะคะ กว่าช่วงที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้นดีๆในเรื่องราวของการเงินนะ แต่หลายท่านหลายคนอาจจะยังมีเรื่องราวเดิมๆ ภาระคงค้างที่พอได้เงินมาก็ต้องเป็นเคลียร์หนี้สินเก่าๆอยู่ด้วยค่ะ ทีนี้ ดาวราหูนะคะยังเขาเรียกว่าดาวราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพุธนะมันก็เล็งกับการเงินน่ะดังนั้นช่วงนี้เองอาจจะเหมือนที่บอกอะได้เงินมาก็อาจต้องเสียไปใช้ไปเกี่ยวกับภาระชีวิตนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของการเคลียร์หนี้สินเก่าๆแต่ถือว่ายังหาได้ค่ะแล้วก็ระมัดระวังเดือนนี้นะคะระมัดระวังเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวของเสียหายด้วยก็ได้นะคะหรือมีคนจะเข้ามาเอาเปรียบคุณในเรื่องราวของการเงินเช่นมาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วแต่ถึงเวลาจริงๆมายืมเงินคุณแต่อาจจะไม่ได้คืนอย่างนี้ต้องระมัดระวังนะคะถ้าถ้าช่วยไปบ่อยแล้วนะคะก็อาจจะถึงเวลาต้องเป็นตัวใครตัวมันด้วยละค่ะเพราะเดือนนี้มันจะมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาเบียดบังคุณได้ลำพังแต่ตัวคุณเองเนี่ยถือว่าดีขึ้นคล่องขึ้นมากทีเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดเราจะมีการแก้ดวงนะก็คือถ้าเกิดในลักษณะของการลาราหูเล็งตำแหน่งเงินอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดได้เงินมานะคะมีเงินเข้ามาก็แบ่งไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลทำทานช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากนะคะถือว่าก็เป็นการแก้ดวงแบบหนึ่งคือเอาเงินไปเสียถ้าจะเสียเงินทั้งทีก็ไปเสียกับการสร้างกุศลก่อนหรือให้เงินคุณพ่อคุณแม่ตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยก็จะได้เราจะได้ไม่ไปเสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่มีคนเข้ามาเบียดบังเราค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองกลับมาดูในเรื่องราวของความรักหน่อยนะคะว่าเรื่องราวของอ๋อนิดนึงนะคะเดือนนี้นะคะต้องบอกเลยชาวพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางบ่อยมากเลยนะคะไม่ว่าจะอยากไปหรือไม่อยากไปบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือภาระที่คุณรับผิดชอบอยู่บางทีหลีกเลี่ยงไม่ได้มีเกณฑ์เดินทางค่ะ ค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักหน่อยนะคะในเรื่องราวของความรักนะในช่องของเก๋นี้จะมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักแยกออกไปเป็นทุกๆราศีนะคะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันตอนนี้กำลังทยอยออกมาแล้วค่ะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความรักสิคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่จริงๆด้วยการเคลื่อนย้ายของดวงความรักในช่วงเดือนนี้ของชาวพฤษภถือว่าภาพรวมโอเคนะคะเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิคู่ครองนะคะได้เดินไปอยู่ภพลาภะนะถือว่าโดยภาพรวมนะพอเราพูดภาพรวมนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมภาพรวมความรักถือว่ายังโอเคอยู่นะ เอาละค่ะทีนี้ดูสิคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างมีสองเหรียญค่ะมีเจ็ดเหรียญนะคะมีสองคทานะแล้วก็มีไพ่ King of Swords นะคะแล้วก็ไพ่ The Empress ค่ะเอาละค่ะ คนโสดเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องราวของความรักมากนะคะค่อนข้างจะโฟกัสในหรือแม้กระทั่งคุณมีคู่เองก็แล้วแต่เดือนนี้เหมือนคุณแบบว่าไม่ไปไม่อะไรมากมองภาพรวมหรือว่าช่วงนี้เหมือนจะโฟกัสในเรื่องราวของการหาเงินค่ะเหมือนเรื่องราวของการหาเงินการสร้างตัวเองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของภาระหน้าที่การงานที่เราดูแลอยู่นะคะช่วงนี้คนโสดเองอาจจะไม่ได้โฟกัสมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะเหมือนกับไม่ได้เอาแน่เอานอนอะไรมากมายนะคะแล้วก็เน้นกับเรื่องของการสร้างอะไรเพื่อตัวเองนะหรือมีภาระอะไรของชีวิตที่ต้องเคลียร์จัดสรรอยู่บางทีเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกก็เลยเหมือนเหมือนกับไม่มีอารมณ์ที่จะไปคิดนะคะไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ด้วยลักษณะหรือช่วงนี้เองนะคะถามว่าถ้าถ้ามีคนโสดถามว่าแล้วมีใครจะเข้ามาไหมมันอาจจะมีเข้ามาบ้างนะคะแต่ดูแล้วมันยังสองเหรียญนะคะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เหมือนมาติดต่อกันพูดคุยกันสื่อสารกันแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ยังดูแล้วก็ยังไปในทางเหมือนเพื่อนๆกันไปเขาดูเราเราดูเขานะคะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งเหมือนอารมณ์คุณยังไม่ได้ด้วยหรือช่วงนี้อาจจะมีแบบเขาเรียกได้ของไม่ถูกใจไอ้คนที่เข้ามาคุยกับเราเราก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเค ยังดูแล้ว ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าที่ควรนะคะแล้วก็หรือช่วงนี้เองคุณถ้าแต่กลับกันคุณอาจจะไปถูกใจใครสักคนนึงแต่ว่ามันกลับรู้สึกว่าคุณเหมือนกับเขาเองก็เหมือนมีตัวเลือกเยอะหรือคุณก็อาจรู้สึกว่าในความในความสนใจของคุณครั้งนี้มันมีคู่แข่งเข้ามาด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะทีนี้ จะเอาอะไรแน่นอนชัดเจนแจ๋วแหววในเรื่องราวความรักสำหรับคนโสดเลยในเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้นะคือโฟกัสกับมันยังดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะคะ เอาละค่ะแต่ถ้าสำหรับเรื่องคนมีคู่เหมือนที่บอกนะโดยภาพรวมความรักความสัมพันธ์ถือว่ายังตอบโจทย์เกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะคะก็ต้องบอกว่าคู่ครองอาจจะเป็น buddy ที่ดีสำหรับคุณคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะแล้วก็แต่ก็ให้มองภาพรวมของของความสุขดีกว่าอย่าไปมองอะไรเล็กๆน้อยๆเพราะบางทีมันอาจจะจิตตกเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะแต่ถ้าเรามองภาพรวมการเกื้อหนุนดูแลกันถือว่ายัง support กันได้เป็นอย่างดีค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนธันวาคมนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ